ครับวันใหม่
จนมาถึงวันนี้จนได้
ที่วันใหม่จะไปดูหนังกับเพื่อนแล้วก็ไม่ให้เราไป
ใช่ เศร้าต่อเนื่องนะเนี่ยเศร้าต่อเนื่อง
มันเป็นยังไงบ้างมันต้องทำ
คือที่ผมลงไปอ่ะดูเหมือนตลกแต่ว่า <laughs> ความจริงวูบแรกอ่ะแวบแรกเลยอ่ะอันนี้พูดจริงผมรู้สึกอกหัก
เออ
ก็คงแบบเป็นความรู้สึกที่แบบคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเคยรู้สึกอ่ะ
เออ
เพราะว่าปกติอ่ะ
อย่าร้องนะ
เราอยู่กับเขามาตลอดแบบเวลา เขาจะไปน่ะเอางี้คือวันใหม่ก็เริ่มโตขึ้นอ่ะเป็นมีวัยรุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยหลังๆบางทีแต่ก่อนถ้าชวนเขาวันใหม่ไปกินข้าวไปดูหนังเขาจะแบบไปจูงมือกันออกไปนู่นนี่โอเคแหละในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีบ้างแล้วที่บางทีเราชวนเขาไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาจะมีบ้างพูดบ้างบอกว่าอยากอยู่บ้านอ่ะแบบอยากอ่านการ์ตูนอยากเล่นเกมอยากคุยกับเพื่อน
อยากมีเวลาของตัวเอง
อันนี้เราเข้าใจอ่ะเพราะว่ามันก็เป็นตามวัยอ่ะ คือทุกอย่างเราเลี้ยงดูเขาเราก็อยากให้เขาโตตามวัยตามสังคมของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเราก็เรื่อยๆแต่ว่าล่าสุดอ่ะมันคือมีเหตุการณ์ที่ว่าผมอ่ะ นัดกับเฟย์ไว้ว่าจะไปดู
ซูโทเปีย
สุโธน่าจะเป็นหนังการ์ตูนเรื่องนึงอ่ะวิกเก็ตมั้ง แล้วก็ คิดว่าจะชวนวันใหม่ไปด้วยทีนี้ผมก็เลยโทรหาวันใหม่ว่าวันใหม่พรุ่งนี้ไปไหนเนี่ยวันใหม่ก็บอกว่าอ๋อหนูมีนัดกับเพื่อนไปดูหนังกับเพื่อนที่โรงเรียน หลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยพูดตามปกติเลยซึ่งปกติอะถ้าเป็นแบบนี้นางจะไม่เคยปฏิเสธเวลานางไปกับเพื่อนนะแล้วผมบอกว่าไปเดี๋ยวเฮียไปด้วยเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงหนังเนี่ยนางบอกไปไปอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้นางบอกว่า นาง ไม่พูดว่าไม่แต่นางพูดว่า อยากไปกับเพื่อนอ่ะ แล้วบอกเอ้าก็เฮียก็ไปด้วยไงเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงหนังเฮียไปเลี้ยงข้าวอ่ะ นางก็แบบเหมือนอึกอักนางเป็นคนก็ขี้เกรงใจประมาณนึงนางก็บอก It's Friends Day
วันของเพื่อน
วันของเพื่อน
แล้วเราเข้าใจยังหรือว่ายังถามต่อ
ผมก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วเฮียไปด้วยไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย
ก็
อย่า
นางก็จะบอกว่าแบบมันต้องแบบ
ยอ
just เพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ย
Just
เราคือเราก็ขำๆนะแต่แค่จำได้ตอนนั้นอะเดินซื้อของอยู่ความรู้สึกวูบแรกคือวูบเหมือนกันแบบเฮ้ย ไม่ให้ไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่คือรู้อยู่แล้ววันหนึ่งมันต้องมาถึง ก็เข้าใจอ่ะตอนเราเด็กๆเราก็อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆโดยที่ อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังอันนั้นคือดอกที่หนึ่ง
มีดอกต่อไป
มีอีกดอกหนึ่งคือวันต่อมา ผมก็เห็นว่านางว่างผมก็บอกว่าวันใหม่กันพรุ่งนี้ไปนี่กันนางบอกว่าไม่ได้นางมีนัดกับแก๊งพี่อุสุดสัปดาห์กับแก๊งเพื่อนสาวกับพี่รุ่นพี่ผู้หญิงของนางอะไรเงี้ย ซึ่งความจริงอะผมไม่ว่างหรอกแต่ผมก็บอกว่าแกล้งแย่นางว่าแล้วอันนี้เฮียไปด้วยได้ปะนางก็บอก It's girls day
อ๋อมีหลายมีหลายวัน
ฮะ
จริงๆมีการคุยกันสามพี่น้องไหมว่า part ของหน่องว่าเอ้ยน้องสาวเรามาถึงวัยที่เขาเป็นตัวเองเราจะต้องยังไงหรือว่าทั้งสองคนเขารู้อยู่แล้ว
คุย เรื่อยๆครับเพราะว่า
แต่ดูหน่องเขามาเม้นหน่องก็รู้สึกว่า
ใช่คือทุกคนรู้ว่ามันต้องมีวันนี้มาถึงแล้วเราก็เลี้ยงดูน้องเอางี้การดูวันใหม่ของเราอ่ะเราเลี้ยงดูน้องในแบบฉบับของบ้านเราในแบบที่แม่ปลูกฝังมาตลอดแต่ว่าเราก็ ต้องปรับให้เข้าตามสถานการณ์ตามยุคตามสังคมตามวัยของน้องด้วยครับ เกือบร้องนะเกือบร้องอันนี้เกือบร้อง
มีอะไรจะฝากวันใหม่ไหมหรือว่ายังไง ฝากให้น้องดูพี่ พูดไม่ออก
วันใหม่ แต่ผมจะบอกให้ไอ้ It's Girl Day ที่ว่าแล้วก็ไปนู่นแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ส่งบิลมาให้ผมจ่ายจ้า
สุดท้ายแล้วเขาเป็นคนดูแล
ก็ไม่มีอะไรก็ความจริงแล้วคือวันใหม่ก็มีชีวิตตามที่เหมาะถ้ามันอะไรก็ตามที่มัน เหมาะสมตามวัยพวกเฮียก็
ไม่งั้นสุดท้ายพี่ถามแล้ววันครอบครัวของเราสี่คนมันต้องมีไหมว่า
สบายสบาย
fix ว่าต้องกี่โมงวันอาทิตย์หรือวันไหนอะไรยังไง
อ๋อ ไม่ได้มีฟิกครับเพียงแต่ว่า ผมก็จะไม่ให้มัน ห่างหายกันออกไปเช่นหมายถึงว่าจะต้องมีการกินข้าวระหว่างกัน
อืม อืม
อย่างเช่นเมื่อวานซืนอย่างเงี้ยใครว่างเฮียบอยว่างเฮียพัดว่างวันใหม่ว่างเฟย์ว่างไปกินข้าวด้วยกันวันไหนครบ4ก็ไป4วันไหนได้3ไป3วันไหนได้2ไป2 เหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นก็คือยังต้องมีกิจกรรมของครอบครัวอยู่ครับ
อืม อืมโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ตรงนี้ก็ไม่ดูรีบกว่าใครเลยเนี่ย ไม่ อยากรู้ว่าน้องพีค พี่บอยกล้องนี้หน่อยนะครับ อ่ะพี่บอยกล้องนี้ครับ ทางไปโดนอะไรมา
ไอ้ตอบน้ำลาย
ไปผ่านี่ไงต่อม
ไปเจาะ
เอากันหน้าต่อมน้ำลายเอางานหน้า
งานหน้า งานนี้ต้องเน้นเรื่อง
อยู่ในเฟรมปะ
วันใหม่
เฮียทางนี้
นี้นะคะ
เฮียทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนเฮียทางนี้ก่อน
ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เฮียทางนี้ โอเคค่ะ
พี่พลอยคะกล้องนี้นะ
พี่บอยฝั่งนี้ด้วยนะ
ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
มันยังไม่หายค่ะ
ใช่มัน
เฮียขออีกทีนึง
ต้องไปผ่า
เฮียขอละรอหน่อยขอละรอหน่อย
งานหน้าไม่มีอะไรจริง
พี่บอยเดี๋ยว
พี่บอยฝั่งนี้หน่อยฮะได้ค่ะ
ขอไปถ่ายรูปตรง backdrop แป๊บ
ได้เลย
เดี๋ยวเดินเดิน
เข้ามาเลยเร็วๆนิวที่ภูมิมานิวว่า
เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปกับพี่บอล
นิวที่
แป๊บเดียว
เอานิววี่มาเลย
นิวมา นี่ไงจะดึงมา
ไม่ใช่ที่เดียวได้แต่เขาตอน
เดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวเอานิวมาเลยนะ